มาแล้วมาแล้ว
แล้วต้องพูดคำว่าแล้วต้องพูดคำว่า ตักเต็งไหม ตักเต็งไหมตักเต็งไหมพี่ตวงติงผมผมตวงติงผมผมตวงติงพี่ ต่างคนต่างตวงติงเสมอกันหนึ่งหนึ่งเสมอกันหนึ่งหนึ่ง ตวงติงไหมตวงติงไหม
ชอบมากเลยสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีเลยครับ
สวัสดีทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันมากเลยทุกคนมัน
จ้า
ปล่อยกันเลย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 
มากเลยทุกคนมันมากเลยอ่ะ
ก็จะต้องเอ่อแสดงความสามารถทางด้านกระดูกให้ให้ทุกคนดูหน่อย
ยังไงฮะ
ว่าลุงอายุหกสิบเอ็ดปีแล้ว
อ๋อ
อืมอืม
โอ้ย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 
เออ
มาเลย
เออ
มาเลย
เฮ้ยเรียกรถบังก่อนเอาก็แห่เลย
ฮะ
เอ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ย
คือเป็นคอลลาเจนที่เอ่อละลายเร็วแล้วก็หอมแล้วก็กินแล้วก็เอ่อเหมือนกลิ่นเมลอนอะ
อ่า
กลิ่นเมลอนแล้วก็ช่วยให้เอ่อกระดูกข้อข้อที่แบบกึบกับกึบกับอันนี้เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อ
โอ้ เฮ้ยผมดมเลยกลิ่นผมอยากดมกลิ่นพวกนี้
เฮ้ย คุณต้องดมนี่คุณต้องดมนี้คุณต้องดมตรงนี้เออคุณจะหอมกลิ่นเมลอนมากคุณกันจอมพลัง
อ๋ออ๋ออ๋อ จ้ะ ครับพี่
อย่างอาม่งอาม่านี่กินได้ไหมครับ
เฮ้ยเหมือนจริงฮะ
ฮะ
อาม่ากินได้ไหม
เฮ้ยเมลอนเลย
อาม่ากินได้
เมลอนเลยทุกคนนี่ยังไม่พูดอะไรเลยคนกดตะกร้าแล้วเนี่ย
ฮะ
ยังยังไม่ได้บอกราคาอะไรกดแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกโปรฮะแล้วโปรวันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วย
เออ มีตัวให้ด้วยเหรอ
มีเซอร์ไพรส์สำหรับกันจอมพลังสำหรับมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้
อ่า อ่ามากันจอมพลังไปครับ
อ่าวันนี้วันนี้มีมัน
มา ตะกร้าตะกร้า
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
พร้อมแล้ว
แล้ววันนี้ถูกกว่าทุกที่ที่ลุงลงขายมาใจเวลาเปิดโทรศัพท์ทำไมมันนั่งมันฮะ
อันนี้ก็บอก
ประคองหลังวอลลงไหน
แล้วขวดขวดอะไร
บจบจต้อง
ปกติห่อเท่าไหร่ครับปกติห่อเท่าไหร่ครับลุง
มาวางไว้เนี่ยฮะ อันนี้ขาใครมันใหญ่อ๋อขากัน
อ๋อ
คือ ภายในสิบวิจะละลายหมดเลยแล้วเวลากินก็จะหอมมากมันจะช่วยเรื่องข้อเรื่องเอ่อเรื่องกระดูกของเราที่มันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมีปัญหา
จ้า
สำหรับคนที่อายุเยอะแล้วสำหรับคนที่เอ่อเอ่อมีปัญหาเรื่องนี้กินลุงกินมาประมาณหนึ่งปีพ่อลุงลงอายุเก้าสิบเอ็ดปีดึงข้อได้สิบเจ็ดที
เฮ้ย
เก้าสิบเอ็ดอายุเก้าสิบเอ็ดดึงข้อได้สิบเจ็ดทีนี่พูดจริงๆเลยมีมีคลิปยืนยันด้วยแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอาคลิปมา
โอ้ยโอ้ย จริงเหรอ
แข็งแรงมาก
โอ้แข็งแรงมาก
เฮ้ยเฮ้ยจริงๆจริงๆใช่
เก้าสิบกว่ายังดึงข้อไหวนี่สุดยอดแล้วนะ
แล้วก็พ่อลุงลงกินมาประมาณห้าเดือนแต่ลุงลงกินมาปีนึงแล้ว
โอ
แล้วก็ไม่มีปัญหาคือวันนี้สำคัญที่สุดคืออยากมาช่วยมูลนิธิด้วย
้ ครับ
โดยการถ้าวันนี้แตกวันนี้มีห้าเอ่อห้าพันบ้านห้าพันบ้านถ้าวันนี้ได้เอ่อได้ยอดหนึ่งล้านบาททางยูจีเพียคอลลาเจนลุงลงจะใส่เข้าไปในมูลนิธิหนึ่งแสนบาท นี่พูดเรื่อง
อ่าโอเค
นี่พูดเรื่องจริงนะ
อ่าไม่เป็นไรมาตอนนี้โปรโมชั่น มีอะไรราคาปกติห่อเท่าไหร่ครับลุงลง
โปรโมชั่นในวันนี้คือตามธรรมดาตามธรรมดาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาหกร้อยเก้าสิบบาท
อ่า
แต่วันนี้เอาไปเพียงครึ่งเดียวห้าสามร้อยห้าสิบเก้าบาท
โอ้ เฮ้ย จริงเหรอ
อืม
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยโหดมากปกติหนึ่งบวกหนึ่งหก
โหดมากรถโหดมาก
หกร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบ
โปรวันนี้หนึ่งบวกหนึ่งเหลือสามร้อย
สามร้อยห้าสามร้อยห้าสิบเก้า
แต่มีโค้ดมีโค้ดเหลือสามร้อยสามสิบเอ็ดบา
สิบเอ็ดบาท
ท
กดเลยกดเลยรีบเลยรีบเลยเดี๋ยวโค้ดหมดเร็ว
ตกห่อละ ตอนนี้ห่อหนึ่งห่อเหลือหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท
อ่า
รีบกดนะเพราะว่าโค้ดหมดไม่ได้ราคานี้นะ
ถ้าห่อห่อ ห่อหนึ่งมีสามสิบซองสองห่อมีหกสิบซองกินได้สองเดือนแต่ถ้ากินวันละสองซองก็กินได้หนึ่งเดือน
ราคาเดียวไปเลย โอ้
แล้วรู้ผลทันทีหนึ่งเดือนรู้ผลทันที
เอออย่างนี้
เรื่องเรื่องข้อรู้เลย
ตอนนี้ตอนนี้จากหนึ่งห่อนะครับสามร้อยสี่สิบห้า
อืม
นะเหลือตอนนี้หนึ่งร้อยหกสิบห้านะถ้าเทียบราคากันนะ
อืม
เทียบราคากันนี่คือหายไปครึ่งอะหายไปเกือบครึ่งอะ
ทุกคนกดเลย
เฮ้ยหรือว่าเกินครึ่งนะ
แต่ว่าเอาเฉพาะนี้นะเฉพาะอะไรนี้นะ
เกินครึ่ง
หลังจากวันนี้ไม่ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ใช่ราคานี้แล้วนะฮะ
ก็ต้องกลับกลับไปราคาปกติ
ราคาเดิมแล้ว
มีคนบอกกดเลยด้วยกดเลยเห็นไหม
ก็เลยกดเลยค่ะทุกคน
อ่ะ
<laughs> เจ๊แจ๋วมาแล้ว
กดเลยเหลือเวลา
ช่วยเจ๊หน่อยค่ะช่วยเจ๊หน่อยค่ะ
ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายมีเวลาให้ทุกคนกด
ใช่
นะจากหกร้อยเก้าสิบเหลือสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทตกห่อละหนึ่งร้อยหกสิบห้า อ่าโอเค
และแล้วทุกคนจะเอ่อคิดถึงคิดถึงเจ๊เมื่อได้เมื่อได้ไปแล้ว
อ่ะ ตอนนี้ สองร้อยบาท สองร้อยบาทแล้วทุกคนเวลานี้ถ้าไม่กดตรงนี้นะย้อนไม่ได้นะครับผมบอกให้เวลาไม่สามารถย้อนได้เดินหน้าปุ๊บไม่มีถอยหลังกลับไปที่หนึ่งบวกหนึ่ง หกร้อยเก้าสิบอ่าถูกไหม
อืม ใช่
กลับไปปกตินี่
กลับไปปกติก็คือราคาปกติอะ
ปกติเลย
ราคาไม่ใช่ราคาโป๊อะ
แล้วไม่มีที่ไหนแล้วด้วยราคาก็คือมาเฉพาะที่นี่ที่เดียวใช่ไหมลุงลง
เฉพาะที่กันจอมพลังที่เดียวเท่านั้น
โอ้โห มามาตอนนี้เป็นไง
สี่ร้อยหกสิบ
สี่ร้อยหกสิบบา
ห้าร้อยบาทเอาห้าร้อยบาท
ท ห้าร้อย
ห้าร้อยให้ถึง
ฮะ
ห้าร้อยเลยเจ๊ขอวันนี้เจ๊ขอห้าร้อยห้าร้อยครึ่งเลย
อ่ะเขาเขาอีกห้าทีได้ไหม ห้าทีได้ไหมเขาขอต่อห้าทีได้ไหม อ้าว ต่อนะเอาไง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 
เอาไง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 
เจ๊ตัดสินใจเลยเจ๊
เร็ว
เจ๊
บิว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 
เจ๊
กิดกิดเร่งเร่งเย็นให้หน่อยเร่งเย็นให้หน่อย
เจ๊ตัดสินใจเหรอ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้กำลังไหล
เจ๊ไม่ใช่เจ๊ไม่เจ๊ไม่ใช่ผู้ใหญ่ในวงการ
ตอนนี้ตะกร้ากำลังไหลครับ
อ่า หนูดึงที่ชาร์จแบตออกหน่อยลูก
เออ
เออ
อ่าตอนนี้มันมันร้อนมันร้อน
ห้าร้อย
ห้าร้อยสามสิบบาท
ห้าร้อยผ่านไปแล้วโอเค
อ่า
อ่ะลงไปอยู่
เอาไงเอาไงอ๋อต้องรอออเดอร์เจ๊ในวงการเนี่ยตอนนี้เอาแล้วเอาโอเค
โอเคขอบคุณทุกคนมาก
มา
เอาให้ถึงพันบ้าน
เหลืออีกห้านาทีเอาให้ไปถึง หนึ่งพัน บ้านเอาให้ถึง
อืม
หนึ่งพัน บ้านตอนนี้หนึ่งบวกหนึ่ง หกร้อยเก้าสิบ
ไปถึงหนึ่งพันบ้านนะ
เอ้ย
อย่าลืมว่าลุงลงอายุ
ทุกคน
หกสิบเอ็ดนะหกสิบเอ็ดนะนี่สควอตไอ้เบนสู้สู้ลุงลงได้ปะเนี่ยฮะ
เออ โอ้ย
ไม่ไหวแล้วลุงผม
เออ
ฮะ
ว่า ไหวสู้ไม่ได้
นี่หกสิบกว่ายังขนาดนี้ทุกคน
นี่ หกสิบกว่า
โอ้โหดึงดังมากเลยอ่ะ
อันนี้ว่าจะหยุดจนกว่าคนจะถึงพันบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวคนมันแกล้งไม่กดกันดู
เดี๋ยวคนไม่กดเลยนี่ เท่าไหร่นะ
หกร้อยบ้านแล้ว
หกร้อยบ้านทุกคน รีบกด
ไปไหมมันอยู่ที่มันอยู่ที่เรากินแล้วมัน
เอาอย่างนี้เอายอดสองล้านพี่กัน
กระดูกกระดูก
ยอดสองล้านดีกว่า
รีบกด
ฮะ
เอายอดสองล้านดีกว่า
รีบกดเลยค่ะ
รีบกดจากหกร้อยเก้าสิบเหลือสามร้อยสามสิบเอ็ดนะทุกคนเวลาย้อนไม่ได้ต้องกดตอนนี้เลยล่ะเพราะว่า
รีบกดเลยรีบกดเลยทุกคน แล้วหลังจากนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ราคานี้แล้วนะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เออไม่ได้แล้วก็จะกลับไปเหมือนเดิมคือหกเก้าศูนย์
ใช่แล้วตกเฉลี่ยห่อหนึ่งถ้าเป็นปกตินะสามร้อยสี่สิบห้า
สอง สามร้อยสี่สิบถูกต้อง
แต่ตอนนี้เหลือร้อยหกสิบห้าทุกคน เอากดครับผมว้ากดกด
ทั้งหมดทั้งหมด
ไม่กดไม่ได้แล้ว
มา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 
ไม่ไม่เช็ดไม่ได้แล้ว
มา
อ่าอ่าอ่า
เออ
กดตะกร้าทุกคนเหลือเวลาอีกเพียงแค่สามนาทีครึ่ง
สามนาทีครึ่ง
สามนาทีครึ่งเท่านั้น
ระวังระวังบาดมือนะ
ถ้าไม่สามนาทีครึ่งตอนนี้
ปล่อยเลยปล่อย
กลับไปเจอหกร้อยเก้าสิบเป็นหนึ่งบวกหนึ่งนะจ๊ะอ่า
ยู ยูจิเพียวคอลลาเจนสำหรับผู้ที่
เป็นไงจ๊ะ หกร้อยห้าสิบบ้าน
สำหรับผู้ที่อยากจะมีเอ่อข้อกระดูกเหมือนลุงลงคืออยากจะมีพลังเหมือนลุงลง
หกร้อยห้าสิบบ้าน อ่า
ก็จัดไปเลย
มาเหลือเวลาอีกเพียงแค่สามนาทีเท่านั้น
สามนาที
เลย
ทุกคน
อ่าตอนนี้ตอนนี้ราคา
รออยู่นะก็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 
ข้างหลังข้างหลังเจ้าของแบรนด์บอกกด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 
ก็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 
ตอนนี้
เจ๊รออยู่ทุกคน
กดโค้ดได้สามร้อยหกเองเหรอ
สามร้อยหกค่ะพี่
สามร้อยหกเองทุกคนรีบกดโค้ดเร็ว
โอ้ยราคานี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลยไม่เคยเลย
ไม่มีราคานี้เลย
ราคานี้ไม่มีแล้วหลังจากนี้ก็ไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้ว
สามร้อยหก
ถ้าไปโผล่ที่ไหนแล้วมีราคานี้ด่าเจ๊ไล่เลยทุกคน
เออ
ตอนนี้หลังบ้านมีราคาใหม่สามนาทีสองนาทีสุดท้ายให้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เฮ้ย
สองนาทีสุดท้ายให้
สองนาทีสุดท้าย
ให้เท่าไหร่พี่กลาง
สองร้อยเก้าสิบเก้า
สองเก้าเก้า
ไม่มีแล้วทุกคนไม่มีที่ไหนแล้ว
หลังจากตอนนี้สองเก้าเก้าก็ไป
กดเลยกดเลยสองนาทีสุดท้าย
ก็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 
ไม่มีแล้วไม่มี
ถูกกว่าผมผลิตเองอีกเนี่ยสองร้อย
เฮ้ย
เก้า
ตอนนี้เหลือร้อยสี่สิบเก้าแล้วตกห่อร้อยสี่สิบเก้า
ตกแล้ว ตกแล้วหนึ่ง
เฮ้ย
หนึ่งสี่เก้าไม่ถึงหนึ่งห้าศูนย์
นี่เจ้าของให้สองนาทีสุดท้ายในการตัดสินใจนะ
กดเองกดเลย
สองนาทีสุดท้าย
ครับผม
แปดร้อยบ้าน เฮ้ย อุ้ย
ใส่กันให้ยับทุกคนใส่กันให้ยับ
ผมตื่นเต้นมากเลยอันเนี้ย
ฮะทำไม
อันนี้ตื่นเต้นมากเพราะแบบเขาหั่นราคาลงเยอะมากไงเขาบอกว่าเขาไม่เคยทำราคานี้แล้ว
คือวันนี้ไม่
ที่ไหนก็ไม่มีแล้ว
ไม่อยากได้เงินอยากได้ชื่อเสียง
อ่า
อยากได้คงรู้จัก
มาเอาสังคมมาเอาสังคม
ยูจิเพียวคอลลาเจ
เอ๊
น
มาเอาสังคม
เป็นอ่ะหอมหวานกิ่งเมลอนกินง่ายทุกคนจะชอบ
อ่า อ่า
และมีปลาโชก
ตอน ฮะ
ฮะ
เก้าร้อยบ้าน
เก้าร้อย
Sit up โชว์
ตอนนี้เหลืออีกเหลืออีกไม่ถึงนาทีเอาให้ได้พันเอาให้ได้พันบัว
sit up โชว์เลย
บ้านพันบ้านพันบ้านทุกคน
จ๋า
ป้า sit up โชว์เลย
ฮะ
sit up โชว์
ซิทอัพโชว์เอาเฮ้ย
ได้พันบ้างแล้วจะอยู่ถ้ายังไม่ได้พันบ้างกูไม่อยู่
กดให้แกเถอะขอร้องกดให้แกเดี๋ยวนี้
ซิทอัพโชว์
ถึงยัง
เป็นไงเบน
ทุกคนสุดยอดครับ
โอ้โห
พลังลีไหม
อ่าสุดยอด
โอ้โห
นี่นี่อย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วย
กดให้แก
อย่างนี้ด้วย
ทุกคนกดเลย
กดเลย
กดเลย
อย่างนี้ด้วย
ผมว่าทางบ้านอยากให้ลุงแข็งแรงไม่มีใครกด
แค่สุดยอดมากเลย
ไปเรื่อย
เมื่อไหร่เมื่อไหร่มึงจะบอกให้กูอยู่
สุดยอดตอนนี้เป็นไง
ร้อยเก้าสิบค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบ
เหลืออีกสิบเองเหลืออีกสิบ
โอ้ยสามสิบวินาทีสุดท้ายทุกคน
วินาทีสุดท้ายเอาให้ได้พันครึ่ง
ตอนนี้
ยืน
พันบ้านแล้วตอนนี้เหมือนโค้ดหมดใช่ไหมสามร้อยหนึ่งใช่ไหมตอนนี้ใช่ไหมโค้ดหมดใช่ไหมเป็นสามร้อยหนึ่ง
ฝากกดยืนยันออเดอร์ด้วยค่ะ
อ้าวฝากกดยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ
กดยืนยันด้วยนะกดยืนยันด้วยนะ
สุดยอด
ถ้าไม่ยืนยันลุงลงไปซิทอัพหน้าบ้านนะ ตามไปหมดนะ
โหแต่นี่สุดยอดมากเลยอ่ะพันบ้านอ่ะทำได้อ่ะ
อย่าไปพูดเลย
ใช่ป่ะแบบทุกคนยังแบบหาได้ที่ไหนอะอย่างเงี้ย
คือมันเป็นเอ่อเป็นแบบเงินไม่เงินไม่ได้อะไรหรอกแต่ได้ชื่อเสียงได้ได้โชว์ซิทอัพได้โชว์
ส่งฟรีด้วยเหรอ
ส่งฟรีด้วย
ถ้าบอกส่งฟรีแต่แรกนี่โอ้ยไป
กระจุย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 อ้าวได้ครับลุงลงขอบคุณมากผมไอดอลมาก
ขอบคุณทุกคนขอบคุณอันนี้โทษทีนะกูไม่ได้ให้นะ